กิจกรรมสายฟรีรับยกเซิร์ฟนะครับผมมีชื่อกิจกรรมว่า Bomb Squad ห้า วี ห้า นะครับซึ่งกิจกรรมพวกนี้นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมสายฟรีรับยกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับผมแต่ว่าบางกิจกรรมเนี่ยอาจจะยังไม่เข้ามาในเกมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะรีวิวเฉพาะกิจกรรมที่เข้ามาก่อนละกันเนาะกิจกรรมแรกนะครับผมก็จะเป็นโหมด rank วางระเบิดนะครับจะเข้ามาวันที่ สิบเอ็ด นะแล้วก็จะมีกิจกรรมการแจกตั๋ว Diamond Royale ฟรีหกใบนะครับผมนะเพียงแค่เราลงไปทำภารกิจให้ครบทั้งประเทศไทยนะผมช่วยกันเล่นนะช่วยกันทำภารกิจนะครับแล้วก็ภารกิจรายวันนะครับผมภารกิจ mission แล้วก็มีร้านค้าให้เราแลกกล่องนะครับผมเป็นกล่องสุ่มปืนแล้วก็จะมี skin ระเบิดนะผมแจกฟรีถาวรเลยนะครับก็แล้วแต่เราจะมาเลือกนะว่าเราจะแลกอะไรนะครับโดยที่โทเค็นนะครับผมเราก็จะหาได้จากการทำภารกิจรายวันนั่นเองครับใครทำภารกิจรายวันได้ครบแล้วนะครับผมก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็เอามาแลกนั่นเองครับส่วนกิจกรรม Peak Day นะครับผมจะเป็นวันที่ สิบเอ็ด นะครับผมเราสามารถเข้ามารับได้นะครับซึ่งคิดว่าไอ้ skin วันที่ยี่อ่าวันที่ สิบเอ็ดเนี่ยนะครับผมน่าจะเป็น skin ไม้เบสบอลนะครับผมนี่นะตัวนี้นะครับจะเป็น skin ไม้ตัวนี้นะครับนะน่าจะเป็นไม้นวดตัวนี้นะครับในวันที่ สิบเอ็ด และก็ สิบสอง เข้ามารับฟรีๆนะครับแล้วก็จะมีพวกกิจกรรมตัวนี้ด้วยนะครับยืนหนึ่งเรื่องคิวนะกิจกรรมตัวนี้นะครับผมก็ยังไม่เริ่มเหมือนกันนะครับซึ่งกิจกรรมยืนหนึ่งเรื่องคิวแล้วผมจะแจกพวกกล่องสุ่ม skin ปืนของศาสตราจารย์เคแล้วก็กล่องสุ่มแฟชั่นถาวรนะครับก็จะเริ่มวันที่ สิบ นะ กิจกรรมใหม่มาแล้วนะครับทุกคนมีชื่อกิจกรรมว่า Don't Die Dumb นะครับผมภารกิจอยาก Booyah ต้องล่า kill นะครับผมสะสมโทเค็นแลกรับของรางวัลนะครับโดยที่ภารกิจนะครับผมจะเริ่มวันที่ หก มิถุนายนถึง สิบเก้า มิถุนายนนะครับแล้วก็ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มิถุนายนนะครับผม Don't Die Dumb ทำภารกิจรับของฟรีนะครับผมก็จะมีอยู่ สาม หัวข้อให้เราเล่นกันนะครับผมก็หัวข้อแรกครับจะเป็นกิจกรรม Don't Die Dumb ทำภารกิจรับของถาวรฟรียกเซิร์ฟก็จะมีเป็นในสองด้าน skin นะครับผม skin ระเบิดนะนี่ครับ Beach Ball นะครับผมนะแจกฟรีถาวรยกเซิร์ฟครับแล้วก็มีตั๋วปืนครับนี่ฮะตั๋ว Diamond Royale ครับแล้วก็ภารกิจอยาก Booyah ต้องดูเอ้ยไม่ใช่อยาก Booyah ต้องล่า kill นะครับผมเก็บสะสมโทเค็น เอฟ ยู เอ็น หรือโทเค็นฟันครับโดยที่การทำภารกิจนะครับผมก็จะมีกิจกรรมให้เรา login หนึ่งเกมนะครับเอ้ยโทษที login หนึ่งวันนะครับก็จะได้รับหนึ่งโทเค็นเล่นเกมสามสิบนาทีก็จะได้หนึ่งโทเค็นสังหารห้าศัตรูสังหารห้า kill ก็จะได้ห้าโทเค็นนะครับเอ้ยโทษทีโอ้ยเป็นอะไรวะสังหารห้า kill จะได้รับสองโทเค็นนะสังหารสิบ kill จะได้รับสามโทเค็นนะครับผมนะแล้วเอาโทเค็นตัวเนี้ยมาแลกฟรีครับผมนะสำหรับ skin ล่มครับผมดาวลิดดราก้อนครับร่มชูชีพแจกฟรี skin กระเป๋าครับผมดาวลิดดราก้อนครับเลเวลที่หนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่าอันนี้ผมว่าหลายคนเคยเห็นแล้วแหละนะครับผมนะแล้วก็อันที่สองครับนี่นะฮะ เป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็อันที่สามครับ นี่ผมชอบมากเลยโคตรเท่ครับ ลายมังกรนะฮะ แล้วก็อันที่สี่ครับผมนะ นี่เลยครับ เป็นแฟชั่นเซ็ต โกคาเลต โคลอีครับนะ ชุดนี้ เอ่อเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โคลอีเอ่อโกคาเลตคลีโอนะครับ หรือว่าคลีโอนะ นี่เลยนะครับผมเป็นชุดนี้เลยนะครับ ก็แจกฟรีนะครับผมชุดนี้น่าจะคุ้นๆกันอยู่เนาะช่วงการรับชมไลฟ์สดนะครับผมนะ ใครดูทันก็น่าจะได้ ใครดูไม่ทันก็น่าจะไม่ได้นะ แล้วก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก ส่วนนะครับผม ส่วนแรกก็จะเป็นลาย paint นะครับ ลาย paint นะทุกคน นี่ครับ แมสปิดปากครับผมผ้าปิดปากนะ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทรงผมครับ อืม ทรงผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมรองเท้าครับ อุ้ยรองเท้าเท่มากนะคนดูเนี่ยดูดิ นะครับผมรองเท้าเท่มากแล้วก็กางเกงครับนะกางเกงแล้วก็จะมีเป็นเสื้อครับผมเสื้อจะเป็นแบบนี้นะครับ แจกฟรีถาวรยกเซิร์ฟครับ โดยที่จะใช้โทเค็นทั้งหมดนะครับ รวมๆเลยคือ สี่สิบ โทเค็นในการแลกนั่นเองครับ ก็สามารถเอามาแลกของฟรีได้ทั้งหมดเลยนะครับ โดยที่ภารกิจนี้ผมจะให้เราทำมาที่ หก มิถุนายนนะครับผมจนถึง สิบเก้า มิถุนายนเลยนะ ภารกิจจะรีเซ็ตทุกวันนะครับ เวลาเที่ยงคืนนะ โอกาสสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆนะ top up รับรถสปอร์ตนะครับผม สี่ มิถุนายนถึง หก มิถุนายนนะครับเพื่อนๆ โอกาสสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับสำหรับแมคลาเรนนะฮะทุกคน ใครที่พลาดนะครับผมรอบนี้บอกเลยว่าไม่มาแล้วนะครับผมสำหรับ top up รับรถสปอร์ตนะครับผมนะ แล้วก็จะมีกล่องคอลเลกชันของแมคลาเรนนะครับผมนะ สี่ถึงหก มิถุนายน แล้วก็ เจ็ด มิถุนายนนะ โค้งสุดท้ายแล้วครับทุกคนนะ ใครที่ไม่ได้รับนะครับ รีบมาเติมเพชรเลยนะครับ เติมครบ สี่เก้าเก้า รับฟรีทุก skin นะครับ นี่เห็นไหม จะมีไซเบอร์นีออนครับ นี่รับฟรีทุก skin ถาวรเลยครับนะ stat โคตรดีโคตรโกงครับเพื่อนๆนะ นี่ฮะ Winning Spirit ครับ มีเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ ผมเติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ เอฟ เอฟ Deep Drive นะครับ ผมเติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พวกกล่องคอลเลกชันของ McLaren นะครับ ใครที่ยังไม่ได้เติมนะ ผมบอกเลยว่ารีบไปเติมเลยนะครับ ไม่งั้นพลาดแน่นอน เพราะว่ามันหมดแล้ว ไม่มีทางกลับมาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะ เออ ผมเนี่ยเติมไปนะผมแล้วก็สุ่มมาทั้งหมด แล้วก็เป็นเจ้าของทั้งหมดแล้วนะผมสำหรับเซตของ McLaren นะฮะเพื่อนๆ ใครที่พลาดนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีกลับมาแล้วนะครับผมถ้าอยากได้ นะครับ ต้องอื้อหือต้องใช้คำว่าอะไรดีล่ะ ก็ก็ก็ต้องรอนะครับผมนะ โอกาสหน้ามันอาจจะกลับมาแต่ผมคิดว่าไม่กลับมาแล้วนะครับผมก็คือไปแล้วไปเลยไปแล้วไปรับไม่กลับมาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย รีบมาสุ่มรีบมาซื้อนะครับผมนะ โอกาสสุดท้ายแล้วจริงๆ ผมอยากให้เพื่อนๆได้จับจองเป็นเจ้าของเซตแมคลาเรนกันนะ คือผมมีหมดแล้วทุกชุดทุกอันทุก skin นะครับ นี่ผมรีวิวให้ดูเลยนะครับ มีทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับแมคลาเรนนะ คิดว่าน่าจะครบแล้วนะครับ อืม skin รถก็มีอยู่ สิบ skin นะครับ แล้วก็ skin อื่นๆก็มีนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับผมก็ก็ไปสุ่มได้นะครับผมแนะนำว่าให้สุ่มแบบว่าสัก อันสองอันก็ได้นะครับผมนะได้เป็นเจ้าของกันหน่อยก็ยังดีนะครับสำหรับแม็กลาเรนนะแล้วก็กิจกรรมใหม่ครับผมนะชุดบอลคลองสมรภูมิครับสองมิถุนาถึงแปดมิถุนายนนะครับราคาการสุ่มเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรทั้งตู้นะครับผมนะจะไม่เพิ่มไม่ลดแน่นอนครับทั้งตู้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมการันตีแล้วนะครับผมเพราะว่าผมไปสุ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรทั้งตู้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสุ่มนะพลาดแล้วพลาดเลยนะครับผมนะมีเวลาแค่เจ็ดวันเท่านั้นนะครับทุกคนสำหรับแฟชั่นชุดฟุตบอลใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับผมนะก็จะมีชุดอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนะสำหรับแฟชั่นชุดฟุตบอลนะครับ สำหรับชุดฟุตบอลนะครับผมก็จะมีเซตของบราซิลเจอร์ซี่ครับนี่ฮะบราซิลเจอร์ซี่ แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของด้านเซตบราซิลเจอร์ซี่แล้วก็ รูบี้เจอร์ซี่ครับผมเป็นหมายเลขสิบนะรูบี้เจอร์ซี่ครับนี่ฮะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเผื่อใครที่ยังไม่มีนะครับก็แนะนำว่าให้ไปสุ่มซะนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรทั้งตู้นะแล้วก็เบอร์สิบสามครับผม White Jersey ครับ ก็แนะนำว่ามีเก็บไว้สักชุดหนึ่งเซตหนึ่งก็ยังดีนะครับผมนะสำหรับแฟชั่นชุดฟุตบอลนะครับผมนะเพราะว่านานๆมาทีนะครับแล้วก็เบอร์สิบแปดครับ Maroon Jersey ครับเพื่อนๆนะแนะนำว่าไปสุ่มไว้สักชุดหนึ่งก็ยังดีนะใครยังไม่ได้สุ่มก็อย่าลืมไปสุ่มนะครับหรือว่าใครสุ่มแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันใต้คลิปนี้ครับเพื่อนๆนะ นี่เลยนะครับผมสำหรับกางเกงนะผมเป็นชุดแฟชั่นฟุตบอลนั่นเองครับสองถึงแปดมิถุนายนนะสามารถมาสุ่มกันได้แล้วก็กิจกรรมครับผม Free Fire X บี ที เอส Super Market ครับหรือว่าร้านค้าตลาดนัดเซ็ตของ บี ที เอส นั่นเองครับเพื่อนๆนี่ฮะสี่ถึงสิบสองมิถุนายนครับลดสูงสุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะซึ่งในนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของด้านแฟชั่นของ บี ที เอส นั่นเองครับนะซึ่งเป็นผลึกคริสตัลของ บี ที เอส โดยเฉพาะครับเราสามารถเอาผลึกคริสตัลตัวนี้ครับมาแลกเป็นในส่วนของด้านชุด บี ที เอส ได้ถาวรเลยนะครับผมนะก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดเลยแหละมีอยู่เจ็ดคริสตัลเลยนะครับนะใช่หรือเปล่าน่าจะใช่นะน่าจะมีอยู่ด้วยกันเจ็ดคริสตัลเลยนะครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะก็สามารถมาสุ่มมาซื้อกันได้นะผมในตลาดนัด FreeFire นะผมนะก็ราคาก็ลดสูงสุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆนะ แนะนำว่าซื้อสามชิ้นเนี่ยจะถูกมากๆเลยนะครับลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้ผลึกคริสตัลมาแล้วเนี่ยนะครับก็เอามาแลกในกิจกรรมของ บี ซี เอส ได้นะครับผมนี่ก็สามารถแลกได้ทั้งหมดเจ็ดชุดเลยนะครับผมนะเลือกได้เลยนะครับแต่ว่าพี่มีทั้งหมดเจ็ดชุดแล้วไงนะครับพี่ก็เลยไม่แลกนะครับผมนะเพราะว่าพี่มีแล้วนะครับผมนะ อ่าประมาณนี้นะผมแล้วก็ต่อมาครับผมก็จะเป็นกิจกรรม Husky Collection หมาน้อยขนปุยลุยหิมะนะครับสามมิถุนายนจนถึงเก้ามิถุนายนนะครับจะเป็นตู้สุ่มแปดทีการันตีถาวรนะครับผมวิธีการเล่นก็คือจะเลือกของรางวัลที่เราไม่ต้องการสองชิ้นออกไปนะผมแล้วก็จะทำการเริ่มสุ่มนะครับผมหลังจากที่เราสุ่มไปแล้วนะครับผมมันก็จะเพชรก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีเก้าเพชรยี่สิบเก้าเพชรเจ็ดเก้า เก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้าแล้วก็สี่เก้าเก้านะครับนะก็สามารถมาสุ่มของรางวัลได้เลยนะครับผมนะตั้งแต่วันนี้นะครับผมจนถึงวันที่เก้ามิถุนายนเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับผมที่อยากจะเติมเกมนะครับผมหรือว่าอยากจะไปใช้เงินหรืออยากจะเติมเพชร FreeFire นะครับผมนะก็ ผมแนะนำอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับใครที่กลัวจะโดนโกงโดนเกรียนนะครับผมแนะนำว่าให้มาลองเติมที่เว็บไซต์ของเติมเกม ดอท คอม ได้นะครับผมซึ่งเว็บนี้นะผมเป็นเว็บไซต์หลักของเว็บไซต์ของ Garena Free Fire เลยนะครับผมซึ่งยืนยันจากทาง GM แล้วนะครับว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีการดึงเพชรคืนไม่มีการติดเพชรแดงไม่มีการติดลบเพชรแน่นอนสำหรับอยากจะอยากจะเติมเพชรถูกๆนะครับผมหรือว่าอยากจะเติมเพชรแบบมีหลายช่องทางในการเลือกนะผมก็มาลองเติมกันได้ที่เว็บไซต์เติมเกม ดอท คอม นะครับผมนะก็ล็อกอินเข้า ยู ไอ ดี กับ Facebook ตัวเองเลยนะครับผมที่เว็บไซต์เติมเกมนะอย่าลืมมาเติมกันนะครับผมทุกคนครับ